เจริญพรเจริญพรปีใหม่ เออ เจริญพรปีใหม่
ได้ออกกล้องเลย
ออกกล้องเลยเนาะ
อย่าลืมเอาเขียงกลเด้อ ครับผมครับผม
เจริญพรปีใหม่นะ ให้เจ้าสุขสันต์วันปีใหม่อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคน
ใส่ไม่ได้
สาธุสาธุโยมใหญ่ เอื้อยเอื้อยเนี่ยเอื้อยเอื้อยไม่แง่บาท
ค่ะ
จักสิว่าแนวไรเนาะ อ่าทีนี้มีแห้งเด้อบ่สุขุสุขคนเด้อโยมแม่โยมยาย
จับฉลากใส่ของ
ของของโยมแม่บ่โอ้โอ้ ครับแก้วแก้วครับ อ่าสาธุสาธุโยมพี่ผู้ช่วย เออ อ๋อสาธุสาธุ คือหล่นละบุตร
ถ่ายรูปเลยเด้อ
แดดออกก็แสบตาเดี๋ยวอาจารย์ต้น
แดดแห้ง
แล้วนี่คุณ
พอเดี๋ยวมันบนในนอน
บ่นอนบ่
ไม่ว่า
คือกันล่ะ
ขาก็บ่ได้นอน
คันไม่ย้ายมาดีบ่มาเอิ้นก็บ่บ่หัวเลย
ไปหามาปลุกเหรอ
เออ
พระอาจารย์บ่ลูกง่ายหรอกคือว่า
ไปตีสามยังบ่ได้นอน
ขาเมื่อก็บ่ได้นอน
ปิดหน้าปิดในเขาเจ้า
ให้อยู่เลยเอาอันต้มเขาห้องไว้
เออ
ต้มเขา
เอาเอากล้อง
แม่
กินกาแฟต้องสองรอบสามรอบเลย
ครับ
รับจะได้เมื่อผู้ขาก็รับ
ผู้ผู้ลูกสันอยู่หาป๋อง แต่ปานนั้นยังอยากนอนอยู่
สามรอบรับเลย
สาธุสาธุ ครับ
ดื่มดื่มบ่
<laughs> ใส่ดิ ใส่ตรงนี้แหละเออ นะครับพออยู่พออยู่
ให้เราที่ผู้ช่วยคน อ๋อไม่
เป็นตะมวนเนาะ
ที่ตรงหน้าที่มันสมอง
ฮะ
สวยที่ท่านผมเห็นเยอะ
เห็นอยู่เลย
เออโอ้ยเป็นตะมวนนะเนาะโอ้ยเก่งเว้ย
ค่ะ ไว้ เมียบ่ มาลงมาหยิบค่ะหยิบ
เออสาธุสาธุสาธุ
แจกอะไร ขายอยู่
เนี่ยยังอยากไรอยู่ ยังอยากไรอยู่ได้ยังไงก็ได้
เออ อืม เขาเลย สิดุยนะบาทไปสิดุย โอ้สาธุสาธุท่านนายก โอ้ ปะ เห็นมาสวดข้ามปีปะ หมด
ครับดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ